สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ พี่อ้อยจะทำน้ำอ่า ฮอร์โมนนะคะ ฮอร์โมน สดนะคะ เอาไปรดต้นไม้เนาะ เพราะว่าช่วงหลังนะคะ พี่อ้อยใช้ปุ๋ยเคมีนะคะ เยอะ ดอก ต้นไม้ดอกไม้ก็เลยไม่ค่อยออกนะคะ เมื่ออาทิตย์ก่อนก็ ใส่เป็น อ่าปุ๋ยคอกไปนะคะ ก็ดูดีขึ้นมาหน่อยนะคะ แต่ก็ยังไม่มีดอกนะ ก็ ทำตัวนี้ใส่ ตัวนี้เดี๋ยวต้องมาผสมน้ำนะคะตัวเพราะว่าต้นไม้ที่บ้านเยอะเนาะ พี่อ้อยก็เลยผสมอ่างใหญ่ๆไว้เลย แล้วเดี๋ยว จะ มาผสมน้ำอีกทีหนึ่งนะคะ เจือจางนะคะ แล้วก็ใช้ตัวฉีด พ่นที่ใบ นะคะ ตัวนี้นะคะ พอดีช่วงหลังพี่อ้อยทานไข่ขาวเนาะ ตัวไข่แดงก็เลยเหลือแบบเยอะมากๆเลยนะคะ ทั้งทำขนมทำอะไรไปแล้วมันก็มันมีทุกวันนะคะ วันละหกฟองหกฟองเนาะ พี่อ้อยก็เลยไม่รู้จะทำยังไงก็เอามาลดต้นไม้ดีกว่า ข้างในนี้นะคะก็จะมี ผงชูรสนะคะ พี่อ้อยใช้ผงชูรสครึ่งชามนี้นะคะ ครึ่งกะละมังน้อยเนาะ แต่มันเป็นกะละมังน้อย ถ้าใช้เป็นทัพพีก็ประมาณหนึ่งทัพพีนะคะหนึ่งทัพพี ทัพพีแกงนะคะ หรือทัพพีที่ตักข้าว โถของวัดประมาณนั้นนะคะ เพราะว่ามันเปรียบเทียบไม่ได้เนาะ เพราะว่าทัพพีมันจะมีหลายไซส์ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นโถข้าวในวัดเนี่ยโอเคเลยจะมีไซส์เดียวนะคะ แล้วก็จะใช้เป็นนมนะคะ เป็นนมโรงเรียน นมโรงเรียนใช้อยู่ที่หกกล่องนะคะ แล้วก็ไข่ประมาณแปด แปดถึงสิบฟองนะคะ คนให้เข้าๆกันนะคะ เดี๋ยวเวลาเราจะใช้นะคะ ก็ใส่กระบอกฉีดนะคะพ่นทางใบเนาะ ถ้าเหลือก็ใส่ที่โคนได้นะคะ ก็จะประมาณนี้เลย เป็นสูตรเร่งดอกนะคะ เร่งดอกเร่งด่วนนะคะ แล้วเดี๋ยว ถ้าติดดอกแล้วยังไงเนาะ พี่อ้อยจะไปถ่ายคลิปให้ดูอีกที ตอนนี้ก็มาผสม ตัวฮอร์โมนไข่ไว้ให้ดูก่อนนะคะ พี่อ้อยจับไม่ถนัดนะ มือนี้จับอะไรไม่ถนัด ก็หยิบของก็จะหล่นอยู่ประจำนะคะ มือที่พี่อ้อยไปผ่ามาเนาะ ไม่โอเค จับอะไรไม่ได้เขาจะอยู่แค่เนี้ย จับไม่ถนัด อย่าบอกพี่อ้อยทำกับข้าวยังไง พี่อ้อยก็จับแบบนี้แหละค่ะ พี่อ้อยจับเหมือน จับ <laughs> คล้ายๆจับตะเกียบจะจับแบบนี้นะคะ พวกตะหลิว ทัพพีที่พี่อ้อยใช้ทำอาหารพี่อ้อยก็จะจับแบบนี้ อย่าให้พี่อ้อยจำกำเลยนะกำไม่ได้นะคะ พวก สากพวกอะไรก็ใช้แค่ปลายนิ้วจับนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้าได้ผลยังไงแล้ว พี่อ้อยจะถ่ายให้ดูที่ตรงต้นไม้อีกทีนึงนะคะ เวลาเขาออกดอกแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกับพี่อ้อยเนาะ แล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายด้วยนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานชายไว้ใต้ช่องพี่อ้อยนะคะ ฝากเข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ